เราจะมาคุยกันกับเรื่องของวันผู้สูงอายุนี่แหละ
ใช่ค่ะคุยกันนะคะแนวโน้มสถานการณ์ของผู้สูงอายุบ้านเราตอนนี้เนี่ยเตรียมตัวรับสังคมผู้สูงอายุอย่างไรกันบ้างกับอาจารย์ประจำสถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ รองศาสตราจารย์ดร.อมรา สุนทรธาดาค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอาจารย์ค่ะตอนนี้ถ้าพูดถึงสังคมไทยของเราวันนี้เป็นวันผู้สูงอายุด้วยเนี่ยถ้าจะพูดว่าประเทศไทยของเราเข้าสู่ความเป็นสังคมผู้สูงอายุเต็มที่แล้วหรือยังคะ
ค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะมีประเด็นที่น่าสนใจรวมทั้งหมด5ประเด็นด้วยกันที่จะเรียนให้ท่านผู้ดำเนินรายการรวมทั้งทุกคนที่ติดตามรายการด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ต่อคำถามที่ว่าสังคมไทยเข้าสู่ผู้สูงอายุหรือยังเนี่ยก็สามารถเรียนได้ดังนี้ค่ะว่าเราเริ่มเข้าสังคมผู้สูงอายุเนี่ยตั้งแต่ปีประมาณปี 2550 2552 มาเป็นต้นมาแล้วนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเรามีเกณฑ์วัดว่าถ้ามีผู้สูงอายุอายุตั้งแต่
อืม
60 ปีขึ้นไปประมาณ10%ของประชากรทั้งหมดถือว่าเราก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วแต่ถ้าหากว่ามีถึง20%ถือว่าเป็นการก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแบบสมบูรณ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะและของเรานะตอนนี้เนี่ยเรามีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์คะของจำนวนประชากรทั้งหมดอะค่ะ
ประมาณ 10% ค่ะประมาณ 10% นะคะ
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ ตอนนี้การเตรียมตัวของผู้สูงอายุบ้านเราเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสวัสดิการเงินออมส่วนตัวเองการดูแลภายในครอบครัวเป็นไงบ้างคะอาจารย์คะ
ค่ะก่อนจะถึงประเด็นของสวัสดิการนะคะ
ค่ะ
ขอเรียนเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างของผู้สูงอายุก่อนเพราะว่า
ค่ะ
ประเด็นนี้จะเป็นประเด็นที่นำไปสู่ความเข้าใจว่าเราจะต้องมีการรองรับในเรื่องของสวัสดิการอย่างไรนะคะ
ค่ะเชิญค่ะอาจารย์
ค่ะ
อยากเรียนอย่างนี้ค่ะว่าผู้สูงอายุในประเทศไทยเราเนี่ย ปรากฏว่าผู้หญิงนะคะ จะมีอายุยืนกว่าผู้ชายประมาณ7ปีค่ะนะคะเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นอายุเฉลี่ยของผู้หญิงก็คือประมาณ 76.9 ปีนะคะ
ค่ะ
เมื่อเปรียบเทียบกับผู้สูงอายุชายก็อยู่ที่แค่เพียง 69.6 เท่านั้นนะคะ ทีนี้ในกรณีของจำนวนผู้สูงอายุเมื่อกี้ได้เรียนแล้วว่าจะมีประมาณคือ 10% เนี่ยเป็นตัวตัดว่าสังคมในประเทศนั้นๆจะเข้าสู่ผู้สูงอายุแต่สำหรับประเทศไทยเราเนี่ย จำนวนผู้สูงอายุเนี่ยณปัจจุบันมีประมาณ14.5% หรือเท่ากับ
ค่ะ
9.4 ล้านคนนะคะมีอัตราส่วนพึ่งพิงประมาณ1:5
ค่ะ
หมายความว่า คนแก่1คนจะมีประชากรที่อยู่ใน วัยทำงานเนี่ยนะ5คนดูแลนะคะซึ่งในอดีตเนี่ยเมื่อย้อนไปประมาณสัก10ปีเนี่ยสัดส่วนอันนี้มันประมาณ1:9นะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็หมายความว่า เรามีผู้สูงอายุมากขึ้นแล้วก็ในขณะเดียวกันประชากรที่อยู่ในวัยแรงงานก็ลดน้อยลงเนื่องจากว่าการเกิดลดน้อยลงนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ต่อในประเด็นว่า เมื่อเราก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วเนี่ยเราจะมีการเตรียมการในเรื่องของสวัสดิการอย่างไรมีการเตรียมการในเรื่องของสุขภาพอนามัยอย่างไรนะคะก็โยงมาที่เรื่องนี้เลยค่ะขอเรียนในเรื่องแรกก่อนนะคะ
ค่ะ
ลักษณะของการทำงานของผู้สูงอายุเนี่ย เราพบว่า เวลานี้ ในเรื่องของการทำงานเนี่ยสำหรับคนที่อายุ60เป็นต้นไปแล้วนะคะ จะยังมีผู้ที่ทำงานอยู่แต่ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในภาคเกษตรกรรม ถึงประมาณ61นะคะร้อยละ61แล้วก็ประมาณร้อยละ8เนี่ยจะเป็นพนักงานบริการหรือว่าอยู่ใน กระบวนการของการค้าขายเล็กๆน้อยๆที่หมายถึงว่าเป็น ลูกจ้างในภาคการค้าขายเล็กๆน้อยๆนะคะประมาณร้อยละ8นะคะ
ค่ะ
ทีนี้เราก็มาดูว่าถ้าหากว่าเปรียบเทียบ ในระหว่างชายและหญิงเนี่ยนะคะประชากรชายและหญิงเนี่ย เราพบว่าการทำงานในระบบหมายความว่ายังมีเงินเดือนมีสวัสดิการอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ผู้ชายร้อยละ10นะคะ ยังอยู่ในการทำงานในระบบเมื่ออายุ60ปีไปแล้วนะคะ เปรียบเทียบกับผู้หญิงนะคะที่ทำงานในระบบเนี่ยประมาณ 13.3% แต่ว่าทำงานนอกระบบเนี่ยถึงร้อยละ86นะคะที่เสนอตัวเลขอันนี้จุดประสงค์ก็คือว่าผู้ที่ทำงานนอกระบบเนี่ยเขาจะไม่ได้ถูกคุ้มครองในเรื่องของสวัสดิการในเรื่องของ
อืม
การคุ้มครองต่างๆนะเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่ทำงานอยู่ในระบบนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจว่า
ค่ะ
อัตราส่วนของผู้ที่ทำงานนอกระบบเนี่ยค่อนข้างมากนะคะต้องเกือบ
ค่ะ
85% หรือมากกว่านั้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเมื่อเขาเจ็บป่วยนะคะเมื่อเขาออกจากการทำงานที่ถูกจ้างโดยนอกระบบเนี่ยจะอยู่อย่างไรนะคะในแง่ของสวัสดิการอะไรต่างๆนะคะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเชื่อมโยงกับ สิ่งที่ รัฐบาลจัดการให้นะคะเวลานี้ณปี 2558 เนี่ยผู้สูงอายุที่มีการประกันตนนะคะคือหมายความว่ามีบำเหน็จบำนาญเนี่ย
ค่ะ
มีเพียงแค่ 140,000 คนเท่านั้นนะคะซึ่งใน 140,000 คนเนี่ยรัฐบาลได้จัดงบประมาณไว้ประมาณ 9,500 ล้านนะคะ 9,500 ล้านบาทสำหรับที่จะจ่ายให้เป็นบำเหน็จบำนาญของคน 140,000 คนนะคะ ทีนี้ในกรณีของผู้ที่ไม่ได้อยู่ในระบบของการที่จะได้บำเหน็จบำนาญเนี่ย ก็ถ้าหากเราคิดเป็นอัตราส่วนก็คือประมาณ1 ต่อ 3ค่ะ
อืมค่ะคือดูจากสถิติทั้งตัวเลขของจำนวนผู้สูงอายุกับวัยแรงงานแล้วก็รวมถึงเรื่องของสวัสดิการต่างๆแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าไทยเราเองยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่หรือเปล่าคะอาจารย์กับการที่จะรับความเป็นสังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบในอนาคตอะค่ะ
อืม
ถ้าจะตอบให้ตรงที่สุดก็คือไม่พร้อมค่ะเพราะว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นประเทศรัฐสวัสดิการนะคะ
ค่ะ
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 เป็นแต่เพียงว่าคือ ความหมายของคำว่ารัฐสวัสดิการหมายความว่าประชาชนเสียภาษีสูงมาก
ค่ะ
แต่บ้านเราระบบภาษีนี่เป็นภาษีที่เรียกว่า ก็อยู่ในระดับที่พอรับได้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลเตรียมไว้ก็คือในเรื่องของเบี้ยบำเหน็จบำนาญเบี้ยประกันสังคมรวมทั้งเบี้ยผู้สูงอายุด้วย
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่อยากจะเรียนให้ทราบก็คือว่าเรามีระบบหมายถึงว่ารัฐบาลเนี่ยมีนโยบายเรียกว่า ระบบเบี้ยประกันแบบขั้นบันไดคือหมายความว่า ผู้สูงอายุตั้งแต่60ปีขึ้นไปที่ไม่ได้เป็นข้าราชการหรือไม่ได้รับบำเหน็จบำนาญนะคะเมื่ออายุ60ปีจะได้เบี้ยบำนาญ600บาทต่อเดือนนะคะ
ค่ะ
และถ้าเกิดสูงกว่านั้น เดี๋ยวนะคะ ถ้าอายุมากกว่า60
ค่ะอีก100ไหมคะอาจารย์ รู้สึกจะเป็นขั้นแบบขั้นบันไดเหมือนกัน
ค่ะเป็นขั้นบันไดคือหากว่าอายุ60ถึง69 600บาทต่อเดือน
อืม ค่ะ
ค่ะ
70ถึง79ได้700บาทต่อเดือน 80ถึง
700 อืม
อืม
ได้ 800 อืม
89ได้800 บาทต่อเดือน ถ้าหากว่ามีโอกาสที่จะอยู่อายุยืนถึง90ขึ้นไปได้ 1,000 บาทต่อเดือนค่ะ
อื
อืม
มค่ะคือรัฐก็เตรียมส่วนของเบี้ยบำนาญตรงนี้เอาไว้
ก็เตรียมไว้นะคะก็เตรียมไว้
นะคะ
นอกเหนือจาก บัตร30บาทอะไรทำนองนั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีสิ่งนี้ที่เข้ามาช่วยผู้สูงอายุผู้ซึ่งไม่ได้รับบำเหน็จบำนาญนะคะ
อืม อืม แต่ถามว่าเพียงพอไหมคะอาจารย์กับเบี้ยยังชีพ
โอ้ไม่เป็นไปไม่ได้ค่ะไม่เพียงพอแน่เพราะว่าเวลานี้ผู้สูงอายุที่อยู่ได้เพราะว่าอยู่ได้เพราะลูกหลานใช่ไหมคะ
อืม ค่ะอืม
มี ลูกหลานเป็นผู้ดูแลนะคะ
อืม
ค่ะ
รวมทั้งสวัสดิการเล็กๆน้อยๆที่รัฐได้ช่วยเหลือค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วถ้าถามในแง่ของตัวของประชากรเองที่ทุกคนก็ต้องเดินทางเข้าสู่ช่วงของวัยสูงอายุเนี่ยนะคะถ้าพูดถึงตัวประชากรเองเนี่ยเขามีการเตรียมพร้อมมากน้อยแค่ไหนคะ ทางสถาบันได้เคยมีการ สอบถามไปยังประชาชนไหมคะ
มีเหมือนกันค่ะเป็นลักษณะของการศึกษาระดับเล็กนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ถ้าสมมติว่าพูดถึงเรื่องของการเตรียมตัวเนี่ยเราสามารถพูดได้เลยว่าการเตรียมตัวของผู้สูงอายุคือว่าพยายามที่จะหางานทำต่อนะคะ
อืม
ถ้าหากว่าเราพูดในแง่ของภาพรวมทั้งหมดเนี่ยผู้สูงอายุในประเทศไทยจะอยู่ในภาคเกษตรกรรม
ค่ะ
ซึ่งหมายความว่าเมื่อ60ไปแล้วก็ยังมีงานทำอยู่หมายความว่าอยู่ในภาคเกษตรกรรมอาจจะเป็นงานรับจ้างนะคะหรือว่างานที่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นงานรับจ้างนะคะเพราะนั้นตรงนี้ค่ะก็จะเป็นคล้ายๆ
ค่ะ
เขาเรียกว่า subsidy คือหมายความว่ายังมีเงินออมที่พอจะประทังชีวิตได้นะคะนอกเหนือจากเงินที่ได้จากลูกหลานแล้วก็เงินที่ได้จากสวัสดิการของรัฐนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม ค่ะ
ค่ะแต่ว่าก็มีผู้สูงอายุไม่น้อยนะคะที่ลูกหลานไม่เลี้ยงนะอาจารย์อยู่กันครอบครัวลำพัง
ใช่ค่ะ
ตัวเขาเองก็ไม่ได้เตรียมพร้อมด้วย
แน่นอน
อืม
แน่นอนเลยค่ะเวลานี้นะคะ
อืม ค่ะ
ตัวเลขสำหรับผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียวมีประมาณ3%
อืม
ค่ะซึ่งสูงมากนะ
ค่ะ
อยู่คนเดียวนี้ก็ยังต้องมาดูอีกว่าอยู่คนเดียวโดยที่คู่สมรสตายอยู่คนเดียวโดยที่บุตรหลานหรือ ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะไม่ได้ให้ความช่วยเหลือนะคะเพราะนั้นตัวเลขที่ให้มาก็คือว่าประมาณ 3% เนี่ยของผู้สูงอายุเนี่ยคิดว่าเป็นจำนวนที่มากพอสมควรนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่คล้ายๆว่าถูกละทิ้งถูกทอดทิ้งจากผู้ที่จะต้องดูแลค่ะ
ค่ะอาจารย์คะช่วงท้ายอยากให้อาจารย์ฝากถึงประชาชนที่น่าจะต้องทุกคนน่าจะต้องทำการเตรียมพร้อมในการที่จะเข้าสู่ช่วงวัยสูงอายุอะค่ะว่าเราจะดูแลตัวเองได้ยังไงบ้างอะค่ะ
เรื่องการเตรียมพร้อมโดยส่วนตัวคิดว่าผู้ที่มีบำเหน็จบำนาญนี่ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดมีการช่วยเหลือจากภาครัฐแต่สำหรับผู้ที่อยู่ในแรงที่เรียกว่าแรงงานนอกระบบคือหมายความว่าเป็นการจ้างงานแบบไม่มีคอนแทคไม่มีสวัสดิการอะไรต่างๆนี่นะคะสิ่งที่เขาจะต้องเตรียมพร้อมก็คือในเรื่องของการออมนะคะเรื่องของการออมแล้วก็ในเรื่องของการที่ยังจะอยู่ในภาคการจ้างแรงงานต่อไปนะคะเท่าที่จะมากได้นะคะเพราะว่า60ขึ้นไปเนี่ยยังสามารถที่จะทำงานได้นะคะแต่ประเด็นที่สำคัญก็คือในเรื่องของการออมนะคะแล้วก็เวลานี้รัฐบาลก็มีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของการออมมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้เงินกู้จำนวน
ค่ะ
30,000 บาทเพื่อที่จะประกอบธุรกิจขนาดเล็กอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตของผู้สูงอายุในประเทศไทยนะคะที่จะสามารถอยู่ได้โดยเขาเรียกว่าขั้นพื้นฐานที่สุดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะ
เอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะรองศาสตราจารย์ดร.อมรา สุนทรธาดานะคะ
อืม
อาจารย์ประจำสถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดล